จอมโจรอังคาวีกำลังพูดกับขุนพันธ์เรื่องความยุติธรรม เขาเชื่อว่าตัวเองคือความยุติธรรมอย่างแท้จริง พวกเขาแตกต่างกันแค่เสื้อผ้า ขุนพันธ์คว้าปืนจ่อยิงอังคาวีทันที กระสุนพุ่งใส่หน้าผากเขาจะล้มลง แต่เขายังไม่ตาย อังคาวีลุกขึ้นมาช้าๆ คายกระสุนออกจากปาก พร้อมจับปืนในมือขุนพันธ์ออกไป แล้วเอามีดกดลงที่คอของเขา ขุนพันธ์สะดุ้งตื่น นี่คือความฝันที่เป็นลางร้าย ทันใดนั้น ตำรวจรีบมาแจ้งว่ากลุ่มโจรอังคาวีกำลังบุก เสียงปืนดังขึ้น การปะทะระหว่างโจรกับตำรวจก็เริ่มขึ้น ขุนพันธ์หยิบปืน เตรียมลุยทันที จู่ๆ หญิงสาวลึกลับปรากฏตัว ปามีดบินใส่เขา แต่ไม่ระคายผิว ขุนพันธ์เดินเข้าใกล้ เธอเอามีดจ่อคอเขา ขุนพันธ์จำเธอได้ หญิงสาวผู้มีอดีตอันเจ็บปวดซ่อนอยู่